แรกคือประมวลกฎหมายและแพ่งและพาณิชย์ ที่ใช้คำนิยามว่าสมรสเท่าเทียม อีกตัวหนึ่งออกมาต่อๆกันเขาเรียกว่าประกาศ ของปปช เรื่องหลักเกณฑ์ของการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน เรื่องแรกของคู่สมรสที่ว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจากชายหญิง เป็นคู่สมรส นั่นหมายความว่าตัวตัวบทกฎหมายเนี่ยก็คือข้ามกำแพงเรื่องเรื่องเพศละ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงนะฮะหรือเพศอื่นๆนะฮะ ในสามารถทำการจดทะเบียนสมรสได้ พอทำการจดทะเบียนสมรสได้นะครับนักศึกษา ก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจต่อไปว่าเอ๊ะพอจดทะเบียนสมรสได้ไม่ใช่จดทะเบียนสมรสกันอย่างเดียวจดทะเบียนสมรสแล้วมันก็จะมีทั้งสิทธิแล้วก็หน้าที่ นะฮะรวมถึงกรณีที่อาจจะเป็นกระทบถึงทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วย นะฮะนั่นหมายความว่าพอบุคคลเนี่ยที่จะเป็นคู่สมรสต่อกันเนี่ย เขาก็จะมีสิทธิ์นะฮะเหมือนเดิมเนี่ยเป็นชายกับหญิง อายกตัวอย่างเหมือนเดิม เดิมชายกับหญิง ปัจจุบันเนี่ยหญิงกับหญิงชายกับชาย ก็จะเหมือนเมื่อก่อนชายกับหญิงคือ กรณีอยู่กินกันจดทะเบียนสมรสและเกิดทรัพย์สินกันขึ้นมา ทรัพย์สินที่งอกเงยหรือได้มาภายหลังจดทะเบียนสมรสเนี่ยนักศึกษาเราก็ต้องรู้โดยอัตโนมัติแล้วว่าเป็นสินสมรส ดังนั้นกรณีชายชายหรือหญิงหญิงหรือเป็นกรณีสมรสเท่าเทียมเนี่ยที่อนุญาตให้จดทะเบียนสมรสกันได้เนี่ยนั่นหมายความว่าเมื่อมีทรัพย์สิน นะฮะ เกิดขึ้น เป็นอะไรฮะถือว่าเป็นสินสมรส เว้นจะมีการทำเขาเรียกสัญญาเกี่ยวกับทรัพย์สินก่อนสมรสเอาไว้ก็ใช้บังคับตามนั้นแต่ถ้าไม่ทำเอาไว้นะฮะและเป็นทรัพย์สินที่เกิดขึ้นนะฮะ เกิดก็ถือว่าเป็นสินสมรส